สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องซีมาอยู่ที่คอกควายของพ่อการนะครับบ้านหันท่าบัวชัยตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม วันนี้พ่อเพิ่นมีควายงามมาฝากอยู่2ตัวนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพ่อเพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ย
สาวน้อยวัยรุ่น
นะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับผมวันนี้มีของงามๆมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
สาวน้อยสาวน้อย
มีสาวน้อยอีกแล้วนะครับวันนี้มี2ตัว
สองตัว
นะครับผมเอาตัวแรกก้อนนี่ได้ตั้งซื้อไปเนี่ยพ่อ
ตัวนี้น้องไอ้เพชรลำพู
น้องเพชรลำพูเพิ่นเป็นลูกสาวไหมครับเนี่ย
ลูกสาวของไอ้หยกมงคล
ลูกสาวหยกมงคล
ครับ ครับนี่ใบไม่หรอ
นะครับอายุเท่าไหร่ครับพ่อ
ฮะ
อายุหลายไหมครับ
สุ อายุกสิเขาส้นปีละ11 เดือน
ชนขวบเนาะขอเบิ้งใบก็นี่ใบเกิดเพิ่น
ครับ ครับครับเขาหาปีละ
มีใบมีหลอดชัดเจนเนาะ นะครับผม นะครับวันคลอดลูกกับ30 ธันวาคมส้นขวบพอดี
ครับครับ
สูงหลายไหมนะพ่อ
สูงไปตีไป120รถควายมันสูงก็120อยู่
กับประกันไม่120เนาะ
ครับ
นะครับลูกสาวของหยกมงคลไว้สี่เข่าขวบพอดี นะครับสูงที่120อัตลักษณ์ชัดเจนนะพ่อเนาะ
ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนเบิ่งมาเบิ่งหน้าตามันก้อนหน้าเขาหน้าตาจับเข้าไว้นิดนึงพ่อ ให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาหน้าเขากันเขาเปิดดี นะครับผม
เขาเปิดทางเขางามทางเขาคือยกไอ้มงคลเนี่ยล่ะ
คือพอเพิ่นเนาะ นะครับผมหน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนเล็บดี นะครับผมเบิ่งเล็บอกเผาใหญ่หินอก
แข้งขา แข้งขาดี
แข้งขาดีเล็บดีไม่ตำหนิเนาะ
ครับ
นะครับเล็บสวย
มีแต่เหาหลายอยู่
มีเฮาลายพอ
เหาหลาย
ค่อยไปขัดเอาเนาะพอเนาะ
กล้วยธรรมกล้วยบ้านๆเฮา
<laughs> เอานะครับผมเบิ้งถุงเท้าขาวเขาไล่มีเล็บดี กกหางหลังตรงลำตัวยาว
ครับ
นะครับผม
สำหรับผู้ทุนหน่อยไปพัฒนา
นะครับนมซีเต่านะพอเนาะ
ครับ
นมซีเต่า
กล้วยบนลึงมือลึงเสียกอยู่เดี๋ยวดู
ครับขวัญก็ดี
ครับคนดีคนดี
นะครับผมให้พี่น้องเบิ้งนมมันก่อนนมซีเต่าสวยๆน้องเพชรลำพูเนาะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว น้องเพชรลำพู
นะครับผมลูกสาวของหยกมงคลนะครับใบมีหลอดนะครับอายุกับชิชนขวบพอดี
ครับ
นะครับสูงที่120บวกขึ้นไปนะครับ120บวกประกันมา 120นะครับผมสิเปิดราคาได้พอ
ครับ ประกัน120 เปิดไว้90,000
90,000กับต้อนให้เก่า
ครับต่ออะไรคือเขา
นะครับผมบอกเบอร์พี่น้องนะพ่อ
081 974 3544
ของพ่อการนะครับเปิดสาวน้อยตัวแรกไว้สาวสวย ลูกสาวหยกมงคลตัวนี้นะผมนี่เมื่อเงา
เปิดพอ FC เพิ่นซื้อขายกันง่ายเปิดถึก
ครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสะพันกัน
ๆคือทุกเที่ยวละ
นะครับ90,000กะต่อกันที่เก่า
เปิดไว้เกินชั่วโมง
นะครับผมประกันตามนี้ทุกอย่างพอเนาะ
FC เบิ่งแล้วคือบ่นี่ก็คือ พอซื้อพอขายขายกันรถสายขายสายแรกแห่งดี ทุกตัวขายสายแรกสายสองสายวันถึงสายสามสายสี่เสียอยู่
ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งตัวที่สองกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสาวน้อยพ่อ
สาวน้อย
มีซื้อบ่เนี่ยพ่อ
น้องไทเกอร์
น้องไทเกอร์ ไทเกอร์เนี่ยเพิ่นอายุหลายปีไหนพ่อ
อายุ16เดือน ตีไป16 แล้ว
16 เดือนเนาะ นะครับ16เดือนก็ประมาณปี4เดือน
ปี4เดือน
ประมาณนี้นะครับเพิ่นเป็นเล่าก่อบ้างไหนผม
ก่อกันค่อยงามน้องบัวเขาเลยที่คิมเพิ่นก็มีพลอยหรอกมันบ่มีใบก็เลยบ่อ้างอิง
ก็คือเขาก็เป็น
ครับพอควายมันก็มีความโตนะ
น่าจะพัฒนามาแล้ว
ครับพัฒนามาแล้วเบิ่งสรีระเบิ่งหน้าตาเบิ่ง นี่เอา
สูงไรไม่ได้พ่อ
สูง124ครับ
124เพิ่นก็สิมีความหนาเนาะแม่เนาะ
หนา
หนาไงกระดูกไงโครงสร้างดีเลย
จัดจ้านดี
นะครับผมนะครับลำตัวยาว
เบิ่งงาม
เบิ่งเอาพี่น้องครับนี่ ผู้ใดที่อยากได้สาวน้อยสาวสวยอีกตัวนึง นะครับน้องไทเกอร์เบิ่งเอาหนาโหนกดี นะครับ แข้งขาดีไม่ต้องหนีมาพอเนาะ
ครับนิสัยดีพร้อมคุยตัวนี้
ถุงเท้าขาเขาไรมีลำตัวยาวแข้งขาใหญ่
ครับ
นะเพิ่นก็จะได้มีความหนาเห็นความหนาชัดเจนเลย
ครับ
นะครับโคนหางพุ่มหางนะครับนมสีเต่าหัวนมแบบไงพี่น้องเบิ่งหัวนมเพิ่นสีเต่าสวยๆ
เพราะว่าตระกูลนี้มาจากสายเพชรอุดรนี่นะ คุ้ยเขาว่าเขาเจ้าโค้งบอกสิงโต
อ๋อของ
ของพ่อวัดน่ะ
พ่อออดเนาะแต่ว่าเขากับโบนี่ใบมา
ครับมึงไปหูเพิ่นก็ แม่น
นะครับก็เลยแบบ
เขาก็ว่าอ้างยิงบ่ได้ไปอ้างยิงเพิ่นดอก
เพราะว่าเบิ่ง เพิ่นโครงสร้างเพิ่นแล้วว่าน่าจะพัฒนามาแล้วครับนี่
แม่น
โครงสร้างมาดีเลย
ห้องสวยเฮ้ยเข้าเปิดกว้าง
ตาโปโปมาพอนี่
ตาโป
ตาโปไซสารเนาะ
สายเพชรอุดรคักๆเลยตาโปเนี่ย
นี่ครับผม เอาสวยๆสำหรับน้องไทเกอร์นะครับปี4 เดือนประมาณนี้นะครับผมสูงที่124บวก
ครับ 24บวก
นี่ครับสิเปิดราคาเลยพอ
เปิดไว้100,000
100,000เนาะ
ครับ
ราคานี่ก็
100,000 เพียงต่อรองได้
ตอนนี้เขา
ครับ
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวสวย นะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับพอการเปิดไว้100,000กะต่อกันได้สำหรับน้องไทเกอร์นะครับเบื้องคอเพิ่นหนาตึ๊บเลยนะครับนี่ วันนี้เปิด 2ตัวนะพอเนาะ
แต่ว่า ครับเขาข้อเขายัง
ครับ
ดีพอ
เบื้องท้ายเพิ่นก็สวยท้ายม้วนงามดีเลย นะครับท้ายเพิ่นก็ ท้ายใหญ่ดีนะครับเบื้องเอา วันนี้เปิดกัน2ตัวเลยพอ
ครับเปิด2ตัวเพราะซุ่มมันติดจองหมดแล้ว
ติดจอมันแล้วบอกข้างหลังนี่
มิได้รับมิได้ไปส่งเพิ่น
นะครับผมสาวน้อยไอ้ลูกสาวหยกมงคลเนาะ
ครับ
90,000บ่พอ
90,000
นะครับผมแล้วก็น้องไทเกอร์
น้องไทเกอร์เปิดไว้ 100,000
ไอ้ 100,000เอาบอกเบอร์พี่น้องตรงนึงพ่อ
ครับ 081
ครับ
974 3544
ของพ่อการ
ครับ
นะครับผม วันนี้เปิดอยู่2ตัว
มันอะไรส่งท้ายปีใหม่แล้วหาของราคา พอเลี้ยง
ครับผมอ่ะเอามาฝาก
ราคาเก็บเกี่ยว
ส่งท้ายปีเนาะ
ราคาเก็บเกี่ยว
<laughs> ส่งท้ายปีเก่า
ครับ
นะครับผมวันนี้เปิดอยู่2ตัวนะครับมักตัวใดก็โทรหาพ่อการโดยตรงเลย
ครับ
นะครับผมมาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับขันมีควายงามราคาดีกสิภาพพี่น้องมาเบิ้งมาชมกันเคยนะผม อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ